ชอบก็กดไลค์อ่ะไอมีบอไอมีบอชอบมากๆก็กด subscribe อ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเราจะมุ่งสู่1,600,000 sub ไปด้วยกันนะครับไปเลย เฮ้ยเพื่อนฉันมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะบอกว่ะ
มึงบอกข่าวดีก่อนก็ได้นะเพื่อน
ข่าวดีคือเราถึงชั้น15แล้วว่ะเพื่อน
แล้วข่าวร้ายเหรอเพื่อน
เราขึ้นมาผิดตึกเพื่อน
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อผมเห็นถุงข้าวสารในห้างสิ่งที่ผมจะทำเอาล่ะได้เวลาทดสอบความแข็งแรงของกระสอบข้าวนี่แล้วสินะถ้าถุงข้าวมันอัดแน่นแสดงว่าข้าวมีคุณภาพแน่นอนคู่รักกำลังจูจีกันบนเครื่องยนต์ของเครื่องบินกัปตันที่ยังโสดอยู่
ได้เวลาเปิดใช้งานเครื่องยนต์แล้วสินะ
สูญสลายไปซะไอ้พวกมีคู่ทั้งหลาย
พี่เอาดอกไม้มาฝากนะจ๊ะน้องสาวนะรับไปสิจ๊ะดอกไม้สีเหลืองนี่มาจากใจพี่เลยนะจ๊ะ
หนุ่มชาวจีนคนนี้อีกแล้วปัดเป๋นี่ทรงผู้บ่าวเทสดีชัดๆนักล่าปีศาจมนุษย์หมาป่ามันตายโคตรยากเลยต้องใช้กระสุนเงินเท่านั้นในการฆ่านะนักวิทยาศาสตร์
ทำไมนายไม่ให้มันกินช็อกโกแลตล่ะ
เออว่ะทำไมกูไม่ให้มันกินช็อกโกแลตวะ
หมามันแพ้ช็อกโกแลตดิวะเรื่องแค่นี้ทำไมกูคิดไม่ได้
โดนัทที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหรอนั่นคือโดนัทของฉันเอาโดนัทของฉันขึ้นมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วย2 บาทและนี่ก็คงเป็นโดนัทใน Minecraft ครับเมื่อผมเล่น Minecraft แล้วเผลอสบตาคนที่ไม่รู้จักแล้วเขามองผมกลับคนที่มองผม
กูคือสมพงษ์แกไม่รอดแน่ไอ้เหลี่ยม
ถ้าเผลอไปจ้องตา Enderman เข้ารีบวิ่งหาน้ำให้เร็วที่สุดสิ่งที่ผู้หญิงเห็น
มันก็แค่เคสมือถือธรรมดา
สิ่งที่ผู้ชายเห็นมันคือที่ซ่อนเงินเมียยังไงล่ะเป็นที่ซ่อนเงินชั้นเยี่ยมเลยล่ะเคสโทรศัพท์เนี่ยนอกจากเคสโทรศัพท์แล้วก็มีใต้รองเท้าใต้เตียงอ่ะใต้เบาะรถอ่ะแล้วก็กางเกงในอ่ะผมไปหาปีศาจ
ผมจะมาขายวิญญาณให้กับท่านครับ
แลกกับอะไรอ่ะ
อายุไขที่เป็นนิรันดรครับมึงมานี่ สักเปียดีไหมกูนี่จะเป็นคนเอาอายุมึงไปไม่ใช่มึงมาขออายุกับกู
ผมได้ลอกงานเพื่อน
เฮ้จะได้ลอกการบ้านแล้วเว้ย
แต่อ่านลายมือมันไม่ออก
นี่ที่รักฉันมีอะไรจะบอกเมื่อคืนน่ะถึงใจมากเลยนะคะ
เฮ้ยเมื่อคืนผมไม่ได้อยู่บ้านนะ
ฮะอะไรนะ
เมื่อผมทำอาหารไม่เป็นแต่อาหารที่ผมทำนั้นมันอร่อย อร่อยอาหารจะอร่อยมีอยู่2อย่างครับคือ1หิวข้าว2กับไม่มีอะไรจะแดกและเด็กท็อปของห้องกำลังอธิบายงานที่ต้องทำให้ผมและเพื่อนอีก2คนที่โคตรโง่ฟังเพื่อน square root 3บวก4หาร3เนี่ยมันเท่ากับเท่านี้นะ
ใช่เหรอเพื่อนกูรู้จัก2บวก2เท่ากับ5มันทำยังไงวะเพื่อนขอลอกมึงได้ไหมกูจ่าย20กูขอลอกมึง2น่ะ
สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับครูให้จับกลุ่มกลุ่มผมโง่ทั้งกลุ่มเลยเพื่อนในกลุ่มของผมวานอนอ่ะอยู่ด้วยกันมันจะแข็งแกร่งละทิ้งการเป็นผู้มีความรู้หวนคือสู่วานอนในขณะที่ลิงลพบุรีตีกัน
ไอ้ไปเพื่อนมันด่าพ่อกูอ่ะใช่แล้วกูจะไปตีมันเองมันขโมยกางเกงในแม่กูไป
ลิงในประเทศญี่ปุ่นตัวหนึ่ง
กูจะเป็น member ใครดีวะคนนี้ก็น่ารักคนนั้นก็น่ารัก
เป็นลิงที่ญี่ปุ่นก็กลายเป็นโอตาคุเรียบร้อยนะฮะตื่นตี 5เพื่อไปเรียนเฮ้ยง่วงชิบหายเลยตื่นตี 5เพื่อไปเที่ยว
ได้เวลาไปเที่ยวทะเลกันแล้วเฮา
เวลาไปเรียนอยากนอนต่อเวลาไปทัศนศึกษาแทบจะไปก่อนเวลาด้วยซ้ำไป
จูเหม่งมีอะไรจูเหม่งมีอะไร
แกน่ะฟังให้ดีนะจุ๊บเหม่งตัวจริงอ่ะมันพูดไม่ได้
จุ๊บเหม่งมันพูดไม่ได้เลย
เด็กปั๊มถาม
95 เท่าไหร่ครับพี่ก็ 45 ไงครับ ที่กูถามนี่มึงจะเติมน้ำมัน 95 นี่มึงจะเติมเท่าไหร่ไม่ใช่ให้มึงเอาไปคูณกันเดี๋ยวกูจับหัวใจทิ่มหน้ามึงเลย
เกิดใหม่ต่างโลกตัดไม้ปลูกพืชและทำฟาร์มสร้างบ้านใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Minecraft
ผมขายตัวน้องสาวเพราะอยากจะกินพิซซ่าทองคำ วอดใครเป็นคนแปลภาษาคลิปของมิสเตอร์บีทให้เป็นภาษาไทยแบบนี้วะเนี่ยถ้ามีคลิปมิสเตอร์บีทมาเมืองไทยนะบางคนจะเขียนว่าไปกินซอยจุแซ่บๆตอนเที่ยงคืนแน่นอนอยากซื้อมังคุดสักโลนึง
มังคุดกิโลละ A บาท A เท่ากับ3ยกกำลัง2เบลอหาร 1,000 เท่ากับเท่าไหร่
กูไปซื้อละถ้าราคามันจะคิดยากขนาดนี้นะกูไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
พี่ครับผมโหลด Lazada มาแล้วทำไมผมค้นหาแฟนใหม่ไม่เจอครับโฆษณา Lazada เขาบอกว่ามันมีทุกอย่างอะ
ใช่ Lazada น่ะมันมีทุกอย่างจริงๆยกเว้นสิ่งที่มึงต้องการไงถ้าเขาไม่รักอ่ะก็ถอยออกมาอย่าไปเสียเวลาเพราะเป็นได้แค่พี่น้องอยู่ดี
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เฮ้ยนี่เราจะทำโฆษณาเกมยังไงอ่ะให้มีคนมาโหลดเยอะๆ
เล่นแบบโหดๆครับแนะนำวิธีเล่นสิก็แค่เล่นและตายโง่ๆมึงว่าไงนะเอ้ากูผิดอะไรว้า
ไอเกมโฆษณาบน Facebook และ TikTok ไอ้ไก่ส้นตีนเลยนะมึง
ใช่ฮะโฆษณาเกมสมัยเนี่ยมันจะไม่เล่นแบบฉลาดแล้วผ่านด่านให้รู้สึกดีนะมันจะเล่นแบบเดินโง่ๆแล้วก็ไม่ผ่านด่านแล้วทำให้เราหงุดหงิดแล้วเราก็ไปโหลดตามด้วยนะการตลาดเนี่ยมันชั่วร้ายจริงๆ
ผมเดินมากับเพื่อนผมก้มลงผูกเชือกรองเท้าเพื่อนเดินต่อไม่รอกูจะจำครั้งนี้ไปตลอดชีวิตถ้ามึงเข้าห้องน้ำกูขอให้ห้องน้ำนั้นไม่มีที่ฉีดตูดและถ้ามันมีทิชชู่กูจะเป็นคนขโมยทิชชู่จากห้องน้ำห้องนั้นมาเองกูบอกได้เลยว่าแค้นนี้ต้องชำระ
มันจะแค้นอะไรกันขนาดนั้นวะ
เมื่อมีคนไปขุดรูปเก่าๆของคุณขึ้นมา
อ้าวมึงต้องการอะไรจากกูมึงหยุดเดี๋ยวนี้ก่อนที่ช้างดาวจะลอยไปใส่หน้ามึง
ใช่แล้วฮะเพื่อนบางคนก็ชอบขุดรูปเก่าๆตอนสมัยเราอยู่มัธยมหรือว่าป .1 ป .2 นะ
ซึ่งรูปตอนนั้นเราแดกมากๆเลยอ่ะอันนี้รูปตอนผมม.4 นะทุกคนนะ
อ่ะเฮ้ยกูไม่เชื่อ Google แล้วอ่ะ
ทำไมเหรอพี่
กูค้นหาคำว่าหล่อใน Google อ่ะทำไมไม่มีหน้ากูขึ้นเลยวะ
มึงไม่ต้องแปลกใจกูก็เคยพิมพ์เหมือนกันมันก็ไม่มีหน้ากูเหมือนกัน
รวม3วิธีงัดประตูและลูกบิด
<laughs> ได้อาชีพใหม่แล้วสินะละทิ้งความเป็นประชาชนหวนคืนสู่โจรงัดบ้าน
ซื้อไอติมเพื่อกินไอติมเหรอโอ้ไม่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 ซื้อไอติมเพื่อกินไม้อ่ะใช่ใช่ไม้มันอร่อยกว่าไอติมซะอีกอะนะ
ใครเคยแทะไม้เวลากินไอติมหมดบ้างครับสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยเพื่อนแมวอ่ะเป็นสัตว์ที่น่ารักเว้ยเพื่อน
อ๋อเหรอนายไปดูแมวตัวไหนมา
แมวตัวนี้ไงเพื่อน
ถ้านายเคยดูแมวตัวนี้นะรับรองได้ว่าคำพูดคำจาของนายนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแน่นอน
เฮ้ยอะไรบนท้องฟ้าวะนั่นน่ะเฮ้ยบนตัวหนังสือเลยมันต้องใช่แน่ๆ Universal
ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะตอนมันขึ้นมาครั้งแรก
ผมคิดว่าเขาไปถ่ายนอกโลกจริงๆแล้วเอาตัวหนังสืออันใหญ่ยักษ์ไปถ่ายนอกโลกจริงๆ
โอ้ว้าวดาวตกขอให้ผมสอบผ่านทุกวิชาด้วยเถิด
ช่วยมึงมันโง่มึงสอบไม่ผ่านหรอก
What the hell สิ่งที่ผู้เล่นใหม่กลัว
อัปเดตมาใหม่โคตรโหดแถมห้ามมองตา Enderman ด้วยนะต้องวิ่งหนีให้เร็ว
สิ่งที่ผู้เล่นเก่ากลัว
ไอ้ซอมบี้ตัวเล็กนี่แหละวิ่งไวอย่างกับ The Flash แถมต่อยแรงอีกต่างหาก
เมื่อถึงวิชาพละศึกษา กูนี่จะวิ่งให้เร็วที่สุดเพราะกูคือเด็กขี้แอกยังไงล่ะสาวมองกูเพียบเลยข้างสนามเฮ้ยวิ่งเร็วสมองของผมเวลาอ่านมีมเลขกูนี่อัจฉริยะสามารถอ่านมีมเลขได้เข้าใจท่องแท้สมองผมในชั่วโมงเรียนเลข
ไง2 บวก 2ได้กับ8
เมื่อมันเป็นวิชาเรียนผมเรียนไม่เข้าใจหรอกครับแต่พอเป็นมีมเมื่อไหร่ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แน่นอนผมและสิ่งที่อยากจะทำก่อนปีใหม่กู list ไปเต็มหน้ากระดาษเลยแต่กูทำยังไม่ได้สักข้อเลยเพื่อนหวังว่าปีหน้าน่าจะดีกว่านี้นะเมื่อพูดถึงนักวิ่งที่ทรงพลังพี่ตูนบอดี้สแลมอย่างนั้นเหรอไม่ นี่สิชายจีนคนนี้สิวิ่งยังไงให้ลืมเธอเมื่อผมได้นอนแค่3ชั่วโมงและคิดว่ากาแฟจะช่วยผมได้นี่คือกาแฟและสติของผมกูดึงสุดความสามารถแล้วเพื่อนสติของแกกำลังจะลอยออกไปเพื่อนผมก็แปลกใจนะครับเวลาตื่นนอนตอนเช้าๆทำไมเราต้องกินกาแฟก่อนตื่นนอนครับทั้งที่เราก็นอนมาเรียบร้อยแล้วมันก็น่าจะสดชื่นนี่นี่คือแมวที่แอบดูคุณทำอาหารอยู่วันนี้มันทำอะไรกินวะมันทำทอดปลาทูหรือเปล่าถ้ามันไม่ทอดปลาทูกูเนี่ยจะกำคอมันทำไมแมวแถวนี้มันโหดจังวะหรือว่าสาเหตุที่เรานอนไม่หลับนั้นเป็นเพราะว่าเซิร์ฟคนนอนเต็มอยู่แล้วเราต้องรอให้มีคนตื่นก่อนเออใช่ว่ะกูคิดว่าเซิร์ฟมันต้องเต็มแน่ๆเลยนี่กูต้องรอนานแค่ไหนเนี่ยรอยันเช้าแล้วนี่ยังไม่มีใครตื่นเลยเจมส์คุงไงและคนอื่นๆอีก 1,069 คนได้แสดงความรู้สึกต่อโพสต์ของคุณเฮ้ยกูจะดังแล้วดิว่าคนกดไลค์ตั้ง1,000แน่อันที่จริงแล้วมันเป็นแค่ชื่อเฟซเอ้าไอ้ปอบนี่มาหาหลอกกูได้เฮ้ยจะนอนแล้วเหรอเฮ้ยมีมนี่ใหม่แล้วว่ะเออกูจะนอนแล้วอ่ะอย่ากวนได้ไหมวันนี้คุณคงเหนื่อยมากๆแต่คุณก็ทำได้ดีมากๆแล้วฉันภูมิใจในตัวคุณนะนอนหลับสบายนี่มันมีมโลกคู่ขนานหรือเปล่าวะทำไมมันจบแบบ happy ending วะโถส้วม3อันในห้องน้ำห้องเดียวคนที่มาใช้งานฉันรักพวกนายนะเอาเบ่งพร้อมกันนี่มันรวมใจกันขี้ชัดๆซานตาคลอสเหรอมาแจกของขวัญมันเป็นแค่นิทานหลอกเด็กอะเข้าใจไหมไอ้หนู
งั้นแม่ย่านางที่อยู่บนรถก็เป็นแค่นิทานหลอกผู้ใหญ่สิครับ
เบื่อไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจริงเมื่อผมอยากกินอะไรสักอย่างเฮ้ยนี่ไปบอกแม่เองว่าอยากกินหมูกระทะนะเดี๋ยวพี่ให้เล่นเกม
โอเคได้เลยพี่ดิว
การบอกน้องให้ไปบอกแม่เนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าแม่จะเอาใจน้องเสมอกูนี่มันอัจฉริยะจริงๆใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ